วันนี้นะคะใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับน้ำหนักตัวเรื่องเกี่ยวกับความอ้วนนะเรามีอีกหนึ่งวิธีมาแนะนำซึ่งครั้งนี้เนี่ยเจ้าของผลิตภัณฑ์มาแนะนำแล้วก็มาการันตีด้วยตัวเองเลยเธอเคยมาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเราแล้วแล้วก็ปรากฏว่าสินค้าขายดีมากแล้วก็มีผู้ซื้อและผู้ใช้ซ้ำอีกมากมายเลยทีเดียววันนี้ก็เลยจะมายืนยันกันอีกครั้งหนึ่งนะคะนั่นก็คือพี่แหม่มจินตลามาพร้อมกับผู้ที่ใช้สินค้า
อืม
Caloblock จริงแล้วก็ลดจริงได้ค่ะว่าลดลงไปมากกว่า 20 กิโลค่ะพี่แหม่มแล้วก็คุณคมปรวัตรสวัสดีค่
อืม
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ผมเป็นทนาย ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะ
มีปัญหาอะไรปรึกษาได้
<laughs> พี่พศมีอะไรปรึกษาไหมคะ
อีกสองคดีเดี๋ยวมาแล้วคดีกรีนกับฮาร์วาร์ด
อ๋อ
ค่ะ
แต่วันนี้มาไม่ได้พูดเรื่องคดี
ค่ะ
อืม
พอดีว่าเดี๋ยวต้องถามพี่แหม่มก่อนว่าตัว Caloblock Plus ได้ข่าวว่าตั้งแต่ทำออกมาเนี่ยขายดีมากเลย
ค่ะ ค่ะตอนนี้เรามีผู้ใช้จริงถึงมากกว่า 200,000 รายนะคะ แล้วก็
ค่ะ
อืม
มียอดซื้อนะคะซ้ำเนี่ยนะคะมากมายเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือที่ผู้ใช้จริงมากกว่า
อืม
200,000 รายเนี่ยนะคะเขาใช้แล้วได้ผลนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทุกคนเนี่ย
อืม
ทุกคนใช้ซ้ำ
happy เนาะ
ทุกคน happy แล้วก็ใช้ซ้ำ
ค่ะซึ่งตัวนี้มันเกิดขึ้นทราบว่าจากการที่พี่แหม่มใช้กับตัวเองมาก่อนเลย
อืม
ใช่ค่ะเริ่มแรกเลยคือตอนที่มีปัญหาเรื่องประสบปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวนะคะ
อืม
ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือมาเจอคุณหมอจิรวัฒน์จันทนกิจซึ่งเป็นผู้ออกแบบผลิตภัณฑ์
อืม
Caloblock Plus เนี่ยนะคะ คุณหมอก็แนะนำให้ทาน
ค่ะ
แล้วพอทานไปแล้วก็น้ำหนักลงจาก 70 กิโลนะคะ พี่แหม่มทานไป 3 เดือนพี่แหม่มลงไป 14 กิโลเหลือ 56 กิโลค่ะ ค่ะ
อืม
คือในรูปตอนนั้น70อันนี้ลดมาแล้ว
ตอนนี้ลดลงแล้วค่ะตอนนี้ลดลงแล้ว
อันนี้หลังรถ
ตอนนี้เหลือ 56 กิโลค่ะก็วัน
มันจะค่อยๆลดใช่ไหมคะเวลาทานแล้วเนี่ย
ค่อยๆลดค่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคือตอนช่วงนั้นเนี่ยเผอิญออกกำลังกายไม่ได้เลยนะคะจำเป็นจะต้องใช้ตัวช่วย ก็คือใช้ Caloblock พลัสตัวช่วย
อ๋อเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุที่ขา
เพราะว่า ใช่ เพราะว่าเนี่ยค่ะพี่แหม่มผ่าตัดแล้วก็ใส่เหล็กไว้ที่ขา แล้วก็ออกกำลังกายไม่ได้เป็นเวลาแบบ 6-7 เดือน
ค่ะ
อืม
นะคะก็นานเลยค่ะก็คือมีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวก็น้ำหนักตัวก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นถึง
ค่ะ
70 กิโล
อืม
นะคะ แล้วก็ต้องกลับไปถ่ายละครนี้จะต้องลดอย่างเร่งด่วน
ไม่ง่ายเดี๋ยวเราเขาพูดว่าเป็นดาราก็ลดง่ายอะสิแต่นี่ผู้ใช้
ไม่
ค่ะใช่ค่ะ
จริงพี่แหม่มเนี่ยผู้ใช้จริงมา
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ดารา
ใช่
ค่ะ วันนี้นะคะยังไงเดี๋ยวขอพูดถึงโปรโมชั่นก่อนวันนี้มารายการ
เออ อืม
ได้เลย
ก็เลยอยากจะมีโปรโมชั่นดีๆนะคะลดสูงสุดถึง 40% นะคะสำหรับ 40 สายแรกเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
โทรมาที่ 028320833 028320833 หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดของ Caloblock Plus ก็ได้นะคะ
อืม
แล้วก็วันนี้ก็นำผู้ใช้จริงมายืนยันนะคะว่า
ค่ะ
อืม
สามารถลดได้จริงไม่ใช่เพราะพี่แหม่มเองนะคะ
ไม่ใช่เฉพาะเราที่เห็นเป็นดารานะก็
อืม
ใช่ค่ะ
คือคนที่เป็นลูกค้าคนที่ใช้จริงก็สามารถลดได้ต้องถามคุณคม
อืม คนธรรมดาชาวบ้านก็ลดได้เหมือนกัน
ครับ
คุณคมรู้จัก
ครับ
Caloblock Plus จากไหนคะ
รู้จัก พอดีแฟนผมเนี่ยเขาเห็นผมยื่นมาก
ค่ะ
ครับก็อ้วนมากตอนนั้นแล้วก็
อืม
ตอนนั้นหนักเท่าไหร่คะ
หนัก 95 กิโลครับ
เน่เน่เน่เรามีหลัก
95
มีภาพไหมคะมีภาพ
ฐานเรามีหลักฐาน
แล้วไงคะ
เน่เน่
พอภรรยาเห็นภรรยาทนไม่ได้
ใช่ครับก็เลยว่าเออ กลัวว่าเราเนี่ย
อืม
ประกอบอาชีพแบบนี้แล้วเหนื่อยง่าย
นี่
อ่า
ทำอะไรก็ไม่คล่องตัว
อ๋อ
หลักฐาน
ค่ะ
อืม
ครับก็เลยทดลองให้ทานดู
อืม
แล้วก็จะป่วยเอาด้วยเนอะถ้าน้ำหนักตัวเยอะๆค่ะ
พอทาน ใช่ครับ หนักเยอะมากๆครับ
อืม
ค่ะ
ก็หนักจาก95กิโลพอผมทาน Caloblock ไปเนี่ย
ค่ะ
ผมลดลงไป22กิโลปัจจุบันนี้ผมห้นักเนี่ย
โอ ค่ะ
73กิโลครับ
โอ
73
้
22กิโลนี่ภายในระยะเวลานานเท่าไหร่คะ
ครับ 4เดือนครับ
4 เดือน4
อืม
ครับ
เดือน
แล้วมีออกกำลังกายบ้างไหมคะ
แล้ว
ก็มีไม่ได้ออกกำลังกายเลยครับ
โอ
ไม่ได้ออ้กกำลังกายเลย
ครับ
ค่ะ
แล้วเวลาน้ำหนักตัวพอทานตัวนี้พอน้ำหนักตัวลดลงมันมีผลอย่างอื่นต่อร่างกายไหมหมายความว่าเรารู้สึกแบบเหนื่อยเพลียหรืออะไรไหม
ไม่เลยครับทาน Caloblock แล้วไม่รู้สึกว่าจะเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนอะไรไม่เลยครับรู้สึกว่าเราทำงานได้คล่องตัวหลับสบาย
ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นตัวของตัวเองสบายมากครับ
อ๋อ อ่า
อืมค่ะ
แล้วต้องถามพี่แหม่มว่าสาเหตุที่ Caloblock Plus สามารถทำให้ลดน้ำหนักได้มากขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
เกิดจากอะไรคะส่วนผสมอะไร
ค่ะก็มีทั้งหมด 8 กลไกนะคะที่ช่วยทำให้น้ำหนักตัวลดลงได้นะคะกลไกแรกเลยที่อยากจะแนะนำก็คือกลไกในเรื่องของการ ปรับสมดุลการหลั่งสารเครียดในสมองนะคะซึ่งในตัว
อืม
Caloblock Plus จะมีสารสำคัญอยู่ 2 ตัวคือ L-Threonine และ L-Tyrosine เข้าไปช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะเวลาที่เราไม่หงุดหงิดเวลาที่เราไม่เครียดเนี่ยนะคะเราก็จะไม่ไปหยิบไม่ทานอะไรจุบจิบจุบจิบใช่ไหมคะตัวนี้ก็จะไปแก้ไขที่ปัญหาต้นเหตุก็คือในเรื่องของความเครียดของเราทำให้เรารู้สึกไม่เครียดทำให้เราสามารถทำงานได้ตามปกติแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายสบายๆไม่หงุดหงิดไม่หวิววิวอะไรเงี้ยนะคะและที่
ค่ะ ค่ะ ไม่กิน เอ อใช่ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ
อืม
สำคัญคืออิ่มแต่ว่าอิ่มเร็วแล้วก็อิ่มนาน ค่ะเหมือนกับการไปช่วยกันในเรื่องของการควบคุมความหิวของเราได้แต่ไม่ได้ไปกดประสาทนะคะเพราะไม่มีตัวยาที่ไปกดประสาทเลยเพียงแต่ว่าไปทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเพราะว่าไปปรับสมดุลการหลั่งสารเครียดในสมองของเรานะคะและที่สำคัญก็จะมีตัวในเรื่องของการบล็อกแบบ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
all in one คือแป้งน้ำตาลและไขมันซึ่งเป็นต้นเหตุของน้ำหนักตัวของความอ้วนใช่ไหมคะฉะนั้นในแต่ละมื้ออาหารใน
ความอ้วนอืม
Caloblock Plus จะเข้าไปเขาเรียกว่าไปดักจับแป้งน้ำตาลและไขมันให้กับเราประมาณนะคะ 50% ของมื้ออาหารในแต่ละมื้อที่เรารับประทานเข้าไปก็คือเอาส่วนเกินออกไปไม่ให้มาสะสมในร่างกาย
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
ป้องกันไม่ให้ไขมันใหม่ที่เข้ามาสะสมนะคะแล้วก็ยังมีกลไกที่ช่วยในเรื่องของการนำไขมันเก่าที่สะสมอยู่ตามร่างกายของเราไป burn ออกเป็นรูปแบบของพลังงานไปใช้ก็จะทำให้สัดส่วนของเราเล็กลงแล้วก็จะมีในเรื่องของการเขาเรียกว่าbrain
อ่า
booster นะคะเข้าสารสกัดที่มีอยู่ใน
ค่ะ
Caloblock Plus เนี่ยนะคะเวลาเขาที่เขาทำงานร่วมกันแล้วเนี่ยเขาจะเข้าไปสร้างออกซิเจนในสมองทำให้รู้สึกสดชื่นนะคะกระปรี้กระเปร่าเวลาทำงานได้ตามปกติอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะแบบ
อืม อืม
อืม
กระฉับกระเฉงแล้วก็ไม่เขาเรียกว่าไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่หงุดหงิดอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ คือสรุปว่าทานเข้าไปลดน้ำหนักแต่ไม่ได้เกิดจากการกดประสาทใดๆนะอ่า
ไม่มีเลยค่ะเพราะไม่มีตัวยานะคะจะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆนะคะ
อืม
แล้วทราบว่านอกจากคุณคมแล้วเนี่ยยังมีผู้ใช้อีกหนึ่งท่าน
อีกหนึ่งท่าน
ค่ะที่เคยนำ
ที่ว่าลดไปเยอะๆจำได้ว่าเราเคยคุยถึง
ใช่ค่ะเป็นผู้หญิงค่ะเป็นผู้หญิงค่ะน้องอิงเคยพามาในรายการนะคะซึ่ง
ค่ะ
อ๋อ
น้องอิงเนี่ยนะคะหนัก 95 กิโลเหมือนกันนะคะแล้วก็พอทาน
ค่ะ
Caloblock Plus ประมาณสัก 3 เดือนเนี่ยน้องอิงลดได้ถึง 35 กิโล
โ
นะคะ
อืม
ห
ก็ทานแล้วก็แต่ว่า
เนี่ยผอม
นี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะเนี่ย
สวยเลยค่ะตอนนี้
อืม
ผอมลงขนาดนี้นี่คือทุกอย่างในชีวิตเปลี่ยนเลยนะ
สวย และตอนนี้น้องอิงเขาหยุดใช้ผลิตภัณฑ์ไปแล้วแต่น้ำหนักเขายังลดต่อเนื่องได้อีกนะคะตอนนี้น่าจะเหลือแค่58 กิโลแล้วค่ะที่เจอกันก็
อืม
อ๋อ
ยังเจอกันอยู่เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็หาออกกำลังกาย
งั้นต้องถามทางคุณคมว่ายังใช้ Caloblock พลัสอยู่ไหมคะ
หยุดแล้วครับหยุดแล้วครับ
อืม
หยุดทานแล้วครับ
นานเท่าไหร่แล้วคะ
หยุดทานเกือบ 5-6 เดือนแล้วครับ
5-6 เดือนแล้ว
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วแต่น้ำหนักขึ้นมาไหมคะ
ไม่ขึ้นเลยครับ
อืม
ครับ
เรียกว่าเป็นการปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารไปเลยไหม
ก็คือ
ใช่ครับ
อ๋อหมายความว่าจากครั้งสุดท้ายที่เราทาน Caloblock พลัสเนี่ยหนักเท่าไหร่คะตอนนั้น
95ครับ
ไม่ครั้งสุดท้ายหลังจากที่ทาน
ครั้งสุดท้าย 73ก็ยังปกติอยู่ครับควบคุมอยู่ครับ
73 ตอนนี้ก็ 73
ครับ
อืม
แล้วพอหลังจากหยุดเราต้องควบคุมอาหารต่อเนื่องเล็กน้อยไหมคะพฤติกรรมการ
ก็
อืม
ทาน
ผมทานปกติครับ
อืม
ไม่ได้มีผลว่าจะทำให้เกิดอาการโยโย่เหมือน
เขามีในโทรทัศน์
ค่ะ
อย่างอื่น
เขามี
จริงๆเรามีผลนะคะสำหรับผู้เรียกเป็นผู้ใช้จริงนะคะที่เรามากกว่า
เออ ค่ะ
200,000 รายที่เป็นผู้ใช้จริงของเราเนี่ยนะคะแล้วก็
ค่ะ
มีผลนะคะเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะอย่างน้อยคือร้อยละ 85% เนี่ยนะคะสามารถลดน้ำหนักได้ภายใน1สัปดาห์นะคะแล้วก็
อืม อืมอาทิตย์แรกลดเลยค่ะ
ร้อยละ 87% นะคะสัดส่วนลดลงภายใน2อาทิตย์นะคะแล้วก็
สัดส่วนลด ค่ะ
93% เนี่ยนะคะสามารถระบบขับถ่ายดีขึ้นระบบเขาเรียกว่าเผาผลาญดีขึ้นนะคะแล้วก็ร้อยละ
เผาผลาญ ค่ะ
95% นะคะไม่มีผลข้างเคียงนะคะไม่มีอาการเครียดใจสั่นหงุดหงิดไม่มีนะคะ 95% เลยนะคะแล้วคนที่หลังจากหยุดทานไปแล้ว
อืม ค่ะ
95% เนี่ยไม่มีอาการโยโย่เลย
อ่า
เรียกว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยลดได้เหมือนกัน
ลดได้
ลดได้
ลดได้เหมือน
เหมือนกัน
เหมือนกัน
กัน
ค่ะเพราะว่าส่วนมากผู้ชายเนี่ยจะชอบโทรเข้ามาใน
ครับ
call center นะคะว่า
ใช่
ค่ะ
ทานได้ไหมลดได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะแนะนำไปแล้วก็ที่สำ
ใช้ได้หมดทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ใช้ได้หมดทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะแล้วก็ปลอดภัย
งั้นต้องถามว่าแล้ววันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรมาบ้างสำหรับใครที่สนใจอยากจะลดน้ำหนักลงแบบคุณคมแบบพี่แหม่มแบบนี้
อืม
<laughs> ค่ะก็สำหรับ40 สายแรกนะคะลดสูงสุดถึง 40% นะคะราคากล่องหนึ่งเฉลี่ยแล้วไม่ถึง
ค่ะ
1,000 บาทค่ะเพราะว่าเป็นโปรโมชั่นที่ถูกที่สุดแล้วนะคะในวันนี้นะคะแล้วก็สำหรับ40
ค่ะ อืม
สายแรกเท่านั้นนะคะโทรมาที่ 028320833 028320833 หรือว่าจะเข้ามาสอบถามนะ
ค่ะ
อืม
คะในเรื่องของผลิตภัณฑ์ว่าเป็นอะไรยังไงรับประทานอย่างไรอะไรเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะก็
ก็อยากจะแนะน
อืม
คือกล่องหนึ่งไม่ถึง1,000 บาทแต่ต้องเฉพาะ40สายเพราะฉะนั้นต้องโทรด่วนตอนนี้เลย
ำใช่ค่ะ ต้องรีบเลยนะคะ
ใช่แล้ววิธีรับประทานทานยังไงเนี่ย
ใช่
ก็
ฮะ
ค่ะ
ทานก่อนอาหารค่ะจริงอย่างตัวแหม่มเองเนี่ยนะคะแหม่มทาน2ครั้งคุณคมทาน 2ครั้งนะคะก็คือเช้าตื่นมาทานเลยนะคะ
วันละกี่ครั้ง อ่าฮะ
ค่ะ
อืม
เขาจะเข้าไปทำหน้าที่เตรียมอะไรอยู่ในร่างกายของเรานะคะประมาณ 8ชั่วโมงนะคะและอาทานอีก1เม็ดนะคะก่อนอาหารเย็นแต่ไม่ควรจะเกิน5โมงเย็น
อืม อืม
นะคะอาจจะไปช่วงประมาณสักบ่าย2บ่าย3บ่าย4โมงอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ทานก่อนทานอาหารครึ่งชั่วโมงวะ
ครึ่ง
ใช่เพื่อ
ครึ่ง
ชั่วโมงค่ะ
ที่จะเข้าไปบล็อกไง
ชั่วโมง
ใช่
อืม
แป้งไขมันน้ำตาล
ค่ะค่อยเข้าไป อย่างน้อยนะคะครึ่งชั่วโมงนะคะเช้าขึ้น
อ่า
อืม
มาทานเลยอย่างแบบเองเนี่ยตอนตื่นมาก็ทานเลย
ทานเลยนะ
ค่ะ
นะ
แล้วต้องถามคุณคมว่าหลังจากที่น้ำหนักลดลงไป20กิโลแบบนี้ มีผลต่อหน้าที่การงานดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ดีครับมันรู้สึกว่าเราคล่องตัว
ค่ะ
อืม
เวลาไปศาลหรือว่าไป ทำธุระเกี่ยวกับไปพบปะลูกความอย่างเงี้ยครับเรา
ค่ะ
อืม
รู้สึกว่าเราไม่เหนื่อยง่าย
บุคลิกดีขึ้น
อืม
บุคลิกดีขึ้นครับ
อืมนะ
คล่องแคล่วคล่องแคล่วอืม
ก็ครับ ชีวิตก็ไม่คิดว่าจะได้กลับมาน้ำหนัก73ครับก็ต้องขอขอบคุณ
ใช่ เออ
Caloblock ขอบคุณคุณแหม่มจินตลามากครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
อ่
ครับครับ
ขอบคุณคุณคมเช่นกันค่ะ
า
ตั้งแต่95เหลือ73อ่ะ
ใช
โอ้เก่ง
ใช่ไห่ม
ใช่ต้องบอ
มาก
เออ
กว่าพอน้ำหนักลดลงอะไรทุกอย่างในชีวิตมันจะดีขึ้นเยอะเลยนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
อย่างเช่นพวกโรคร้ายต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราห่างไกล
ใช่ครับ
มาก
อืม
ใช่ค่ะ
ยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นใครที่อยากที่จะมีบุคลิกดีอยากให้กำลังใจคนที่อ้วนๆตอนนี้หน่อย ว่าแหมเขาให้กำลังใจเขานิดนึงค่ะว่าจะทำยังไง
ก็คนเราต้องห่วงสุขภาพของตัวเราก่อนนะครับ
อืม
ผมในฐานะที่ว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งก็อยากจะมีหุ่นที่ดีแล้วก็มีสุขภาพที่ดีก็
อืม
ค่ะ
ฝากกับ ผู้ชายทุกคนนะครับ
อืม
อ่า
เราสามารถที่จะดูแลสุขภาพตัวเองได้ครับ
อ่า
เริ่มตั้งแต่วันนี้ครับ
อ่า
เพราะอันนี้
ค่ะ
นะ
ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ใช้ได้ทั้งผู้หญิง
ค่ะ
นะ
ผู้ชายค่ะและที่สำคัญคือปลอดภัยไม่โยโย่แน่นอนค่ะ
อืม แล้วส่วนใหญ่ผู้ชายไม่ค่อยรักตัวเองไง
ค่ะ
ก็ลองหันมารักตัวเองแล้วก็โทรมานี่เลยเนี่ย
อืม
ได้ค่ะ
อ่า
028320833 สั่ง
ใช่
ค่ะ
Caloblock ไปรับรองหุ่นดีแบบพี่คม
ค่ะ
ใช
แน่นอน
วันนี้นะคะ 40สายแรกนะคะลดสูงสุดถึง
่
40% นะคะ028320833ค่ะโทร
ค่ะนะ
นะครับ
มานะคะ
โทรด่วนเลยแล้ววันนี้ต้องขอบคุณทั้งคุณคมและขอบคุณพี่แหม่มค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ค่
ค่ะคุณโอ๊ตขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ
พี่โพส
ไอจีเตือนใจกันวันนี้
ปิดท้ายรายการนะคะ ไหน คนเราจะมีความสุขมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่ามีเท่าไหร่แต่ขึ้นอยู่ที่ว่า
พอเมื่อไหร่
พอเมื่อไหร่
อืมถูกต้องค่ะ
นะคะแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะคะโคโดโมเข้าใจลึกซึ้งทุกพัฒนาการของเด็ก
ครับผมอวดอกสวยอย่างมั่นใจเฮอร์บังเบฟอัพครีมครับ
Eversense Roll On ค่ะ
กล่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียมซันบ็อกซุปเปอร์ฟันกล่องมหาสนุกเพื่อทุกคนในครอบครัว
คลายปวดลดเมื่อยล้าจากการทำงานและการขับรถด้วยเอล่าสเปรย์ค่ะ
ครับหยุดทนกับความเผ็ดร้อนรองน้ำยาบ้วนปากซิสเตมาพลังอ่อนโยนตัวจริงไม่เผ็ดไม่แสบปากครับ
ขอบคุณโอไว้2เม็ด7วันขาวกระจ่างใสไม่ต้องฉีด 022903988ค่ะ
ครับ All New Vios Have It All นะครับ
และเค้กโซ CC Whitening เนรมิตผิวขาวภายใน5วินาทีโทร 022635900 นะคะ
แล้วก็ขอบคุณ
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ส่ง SMS มาพูดคุยกับเรา
ที่แนะนำเพลงมาให้เรา พอเดี๋ยว
เยอะแยะเลย
ตอนท้ายรายการเราจะมีเพลงมอบให้กับน้องฮาร์วาร์ดเพราะว่าเขาจะลาบวชแล้ว
ใช่
ลาบวชแล้ว
แล้วก็ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากร้านอัศวาของพี่หมูด้วย
เอ๊ะ แถมให้น้องกรีนอีกด้วยไหม
อีกเพลงหนึ่งเหรอ
ไม่เพลงเดียวกัน
อ่ะและใครอยากจะเข้าไปพูดคุยกันต่อเข้าไปคุยกันได้ใน IG นะคะเอิร์กเอิร์กจ๋าพจน์อานนท์แล้วก็ทางช่อง8นะก็ยังสามารถคุยกันได้ตลอดวันเลยทีเดียว
นะครับ
แต่เดี๋ยววันนี้เราปิดท้ายกันด้วยเพลงน่ารักน่ารักที่ฝากเอาไว้ให้ทั้งน้องกรีนจาพนมฮาร์วาร์ดนะ
ฮาร์วาร์ด นี่ทนายความแบบพูดได้ไหมอย่างนี้พูดได้ไหม
เอาเราฝากเพลงให้
ฝากเพลงให้พูด
ได้ครับได้ครับ
ได้นะแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีค่
ได้ ทนายความ ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
รู้ไหมน้ำนมหยดหนึ่งซึ่งไหลมา ต้องใช้น้ำตาหยาดเหงื่อสักเท่าไร